นี่กะสิเอาเท่านี้คลิปหน้าก็ค่อยว่ากันไหมฮักกันคิดฮอดกันกะ เบิ่งให้จบได้จ้าเด้อหมู่พวกเพื่อนฝูง ให้เฮงๆเด้อมานับก้างให้กันมานี่ เวลาทอนกลางสมัยก็กัดแขวกัดข้างใส่บุญเลยจ้าบ่แม่นของเที่ยวๆเด้อมาจ้ามามามาปอกปอกปอกกัดปลาคือเก่าละจ้าเพื่อนๆ ไปกเอาเนาะแม่นบ่หมู่พวก เบาไม่คือไม่เบาเก่าคือเก่าจ้าบ่เป็นหยังดอกทำยังไงให้มีความสุขโอ้ย ปลาตัวใหญ่จ้า ปลาตัวใหญ่จักหน่อยอากาศเนาะหมู่พวกเพื่อนฝูงเอ้ย สมัยก็ลำบากจักหน่อยเด้อจ้า มามามาเพื่อนเพื่อน ครับถอนกลางบ่แล้วก็คือสิบ่ได้เป็นคลิปหรอกคือมื้อนี้เนี่ยเอาให้มันได้เด้อจ้าเด้อหมู่พวกเพื่อนฝูงเอ้ย เก็บไว้แต่เบิ่งนับก้างไปพร้อมเด้อจ้าเด้อบ่จริงคลิปนี้ก็สิเอาเท่านี้คลิปหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่ฮักกันคิดฮอดกันกะ เบิ่งให้จบเด้อจ้าเด้อหมู่พวกเพื่อนฝูง ให้เฮงๆนี่ก็แชร์ไว้ใส่เก็บถ้าเบิ่งเด้อจ้าเด้อเป็นกำลังใจให้กันนะกันนะจ้าเนาะอันนี้ล่ะ สมัยก็ได้คอนเทนต์คลิปยาวนะฝากหมู่เอามื้อนี้ก็สิเฮ็ดคลิปยาวละจ้า <laughs> กะ หมู่พวกผู้ใดต้องคือ <laughs> เอาไปเอามาเฮาก็เฮ็ดหยังไปมันไปบ่เป็นก็คือกลับไปกลับไปก็เซาเฮ็ดน่ะ เฮายังสบายใจอยู่เฮาก็เฮ็ดต่อไปนะจ้าเนาะแม่นบ่หมู่พวก <laughs> บัดนี้ <laughs> อันนี้เขาเอิ้นแหนบเก็ดยี่แปดจ้ะแล้วแต่แล้วแต่ตัวน้อยตัวใหญ่เนาะ นี่ก็แชร์ไว้ใส่เก็บถ้าเบิ่งได้จ้าเด้อเป็นกำลังใจให้กันนะกันนะจ้าเนาะอันนี้ล่ะ <laughs> สู้เจ้าสู้ สู้ไปกับส้มไม้เลย ใช้ช้อนให้เป็นประโยชน์ค่ะครู ตั้งขึ้นไปเนี่ยเมื่อเช้าทุกมื้อนะจ้าสมบัติ สมัยก็ลำบากจักหน่อยเด้อจ้า มามามาเพื่อนเพื่อน ครับ สมัยก็ได้คอนเทนต์คลิปยาวนะฝากหมู่เอามื้อนี้ก็สิเฮ็ดคลิปยาวละจ้า <laughs> กะ หมู่พวกผู้ใดเก็ดยี่แปดจ้าแล้วแต่แล้วแต่ตัวน้อยตัวใหญ่เนาะ สมัยก็ลำบากจักหน่อยเด้อจ้า มามามาเพื่อนๆ ครับต้องคือ เอาไปเอามาเฮาก็เฮ็ดหยังไปมันไปบ่เป็นก็คือกลับไปกลับไปสมัยก็ได้คอนเทนต์คลิปยาวนะฝากหมู่เอามื้อนี้ก็สิเฮ็ดคลิปยาวละจ้า <laughs> ก็ หมู่พวกผู้ใดภาษานะจ้าเนาะอืม มาอยู่เมืองฝรั่งเศสจะทักทายภาษาฝรั่งเศสจักหน่อย สมัยก็งูงูปลาปลานะ <laughs> สู้เจ้าสู้ สู้ไปกับส้มไม้เลยกะ พอได้คอนเทนต์จักหน่อยนะจ๊ะเนาะ จาลุยสวา อะไรโพธาวายทาวา ภาษาฝรั่งเศสเขาเอิ้นซาเฮ็ดภาษานี้ล่ะ ตอนกลางได้จ้าได้วันนี้ภาษาเฮ็ดน่ะ เฮายังสบายใจอยู่เฮาก็เฮ็ดต่อไปนะจ๊ะเนาะแม่นบ่หมู่พวก วันนี้ อันนี้เขาเอิ้นแหนบไปกเอาเนาะแม่นบ่หมู่พวก เว้าใหม่คือใหม่เว้าเก่าคือเก่าจ้าบ่เป็นหยังดอกทำยังไงให้มีความสุข หมู่ น้องพนักงานใหม่เพิ่นมา บงซู ก็เว้ากันไปแน่ทุกภาษาเฮ็ดน่ะ เฮายังสบายใจอยู่เฮาก็เฮ็ดต่อไปนะจ๊ะเนาะแม่นบ่หมู่พวก วันนี้ อันนี้เขาเอิ้นแหนบ สู้เจ้าสู้ สู้ไปกับส้มไม้เลยกะ พอได้คอนเทนต์จักหน่อยนะจ๊ะเนาะ จาลุยสวา อะไรโพธาวายทาวา ยังกับบ่ทันได้ไปหนามาหลังน้ำมูอยู่ดอกจ้าเพื่อนๆกะสู้ไปน้ำกันคือเก่าแหละจ้าอืมประมาณนี้เนาะ ที่แรกก็คือสัพภาษานะจ้าเนาะอืม มาอยู่เมืองฝรั่งเศสจะทักทายภาษาฝรั่งเศสจักหน่อย สมัยก็งูงูปลาปลายังกับบ่ทันได้ไปหนามาหลังน้ำมูอยู่ดอกจ้าเพื่อนๆกะสู้ไปน้ำกันคือเก่าแหละจ้าอืมประมาณนี้เนาะ ที่แรกก็คือสมัยกะ พอได้คอนเทนต์จักหน่อยนะจ๊ะเนาะ จาลุยสวา อะไรโพธาวายทาวา จ้า ประมาณนี้นะจ๊ะเนาะ นะจ๊ะเนาะหมู่พวกเพื่อนฝูงเอ้ย ปังปังเด้อจ้า หมู่ น้องพนักงานใหม่เพิ่นมา บองซู จะเว้ากันไปแน่ทุกนะจ๊ะเนาะตัดปลาคือกันแหละ อยู่กับทีมงานเหมือนกันแหละทำยังไงให้มีความสุข อืม เฮาบ่สบายใจเมื่อไหร่เฮา อันปลาสดๆมันยังจูบคักไหมจ๊ะ เนี่ยข้าวเดียวโอ้สามนาทีนะจ๊ะเนาะเอา นี่ก็แช่ไว้ใส่เกี๊ยวขะเบิงได้จ้าเด้อเป็นกำลังใจให้กันนะกันนะจ้าเนาะอันนี้ล่ะ นี่จ้ะ พอได้คอนเทนต์จักหน่อยนะจ๊ะเนาะ จ้าลุยสวา อะไรโพธาวาทาวา ต้องคือ เอาไปมาเฮาก็เฮ็ดหยังไปมันไปว่าเป็นก็คือกลับไปกลับไปกันเนาะหมู่พวกเพื่อนฝูงเลย ไปก็เอาเนาะแม่นบ่หมู่พวก เว้าใหม่คือใหม่เว้าเก่าคือเก่าจ้าบ่เป็นหยังดอกทำยังไงให้มีความสุขหยังกับบ่ทันได้ไปหน้ามาหลังนำหมู่อยู่ดอกจ้าเพื่อนๆก็สู้ไปนำกันคือเก่าแหละจ้าอืมประมาณนี้เนาะ ที่แรกก็คือคลิปนี้ก็สิเอาเท่านี้คลิปหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่ฮักกันคิดฮอดกันก็ เบิ่งให้จบได้จ้าเด้อหมู่พวกเพื่อนฝูง ให้เฮงๆก็เซาเฮ็ดน่ะ เฮายังสบายใจอยู่เฮาก็เฮ็ดต่อไปนะจ้าเนาะแม่นบ่หมู่พวก วันนี้ อันนี้เขาเอิ้นแหนบปังๆเด้อจ้า หมู่ น้องพนักงานใหม่เพิ่นมา บองซู จะเว้ากันไปแน่ทุกอย่างกับบ่ทันได้ไปหน้ามาหลังนำหมู่อยู่ดอกจ้าเพื่อนๆก็สู้ไปนำกันคือเก่าแหละจ้าอืมประมาณนี้เนาะ ที่แรกก็คือใส่กลับมาจังซี่แหละจ้า กะโฆษณาบ่ทันเข้าอันนี้บ่ทันเข้ามันกะมีขอเพิ่มเติมมาให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮาก็เฮ็ดไปตามซั่นล่ะจ้าได้ก็เอาบ่ได้จ้า ประมาณนี้ล่ะจ้าเนาะ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดจ้าแล้วแต่แล้วแต่ตัวน้อยตัวใหญ่เนาะ ตัวไม้ก็ได้คอนเทนต์คลิปยาวนะฝากหมู่เอามื้อนี้ก็สิเฮ็ดคลิปยาวล่ะจ้า <laughs> กะ หมู่พวกผู้ใดกลับมาจังซี่ล่ะจ้า กะโฆษณาบ่ทันเข้าอันนี้บ่ทันเข้ามันกะมีขอเพิ่มเติมมาให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮาก็เฮ็ดไปตามซั่นล่ะจ้าได้ก็เอาบ่ได้หยังกับบ่ทันได้ไปหน้ามาหลังนำหมู่อยู่ดอกจ้าเพื่อนๆก็สู้ไปนำกันคือเก่าล่ะจ้าอืมประมาณนี้เนาะ ที่แรกก็คือสจ้าเนาะหมู่พวกเพื่อนฝูงเลย แกงก็ยี่สิบเก้าสามสิบละกลางปลาไซมอน จ้าตัวใหญ่ตัวยาวก็สิประมาณนี้ตัวสั้นก็สิประมาณ ยี่สิบแปด แล้วภาษานะจ้าเนาะ มาอยู่เมืองฝรั่งเศสจะทักทายภาษาฝรั่งเศสจักหน่อย สมัยกับงูงูปลาปลาคลิปนี้กะสิเอาเท่านี้คลิปหน้าก็ค่อยว่ากันไหมฮักกันคิดฮอดกันกะ เบิ่งให้จบได้จ้าเด้อหมู่พวกเพื่อนฝูง ให้เฮงๆ ใช้ช้อนให้เป็นประโยชน์ค่ะครู <laughs> ต้องขึ้นไปเนี่ยเมื่อเช้าทุกมื้อนะจ้าสบาย ใช้ช้อนให้เป็นประโยชน์ค่ะครู <laughs> ต้องขึ้นไปเนี่ยเมื่อเช้าทุกมื้อนะจ้าสบายมาจ้ามามา มาปอกปอกปอกกลับปลาคือเก่าละจ้าเพื่อนเพื่อน สมัยก็ลำบากจักหน่อยได้อจ้า มามามาเพื่อนเพื่อน ครับ หมู่ น้องพนักงานใหม่เพิ่นมา บองซู <laughs> กะเว้ากันไปแน่ทุก อันปลาสดๆมันยังจูบคักนะจ๊ะ <laughs> เนี่ยข้าวเดียวโอ้สามนาทีนะจ๊ะเนาะเอา นี่ก็แช่ไว้ใส่เกี๊ยวขะเบิงได้จ้าเด้อเป็นกำลังใจให้กันนะ